เซ็นทรัลกล้องฟิล์มสวัสดีครับเซ็นทรัลกล้องฟิล์มวันนี้ในคลิปนี้ก็จะนำ
Mamiya RZ67 Professional
มาขายต่อไปนะครับ ก็อันนี้เป็นใบซ่อมนะว่ามีอะไรทำอะไรไปบ้างนะ โอเค ตัวกล้องนี้เดี๋ยวดูสภาพกันก่อนดีกว่านะครับดูใกล้ๆกันก่อน โอเค ดูเงาดูอะไร ตัวนี้ก็จะมามีเลนส์มาให้อีก2ตัว เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องเลนส์ ไม่เป็นไรมั้ง น่าจะเห็นอยู่ ตัวนี้ถ้าอยากให้มันแวบๆหน่อยก็อย่างว่านะครับเอาน้ำยาเช็ดน้ำยาถูเอา อันนี้ผมส่ง ซ่อมแล้วก็เอามา ปล่อยเลยนะครับ ก็จะไม่ได้ทำความสะอาดละเอียดใช้น้ำยา มานั่ง เช็ดมานั่งขัดตามซอกนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ ปุ่มเปิดอะไรครบเลยนะ ตัวนี้เวลาเราขึ้นชัตเตอร์ถ้าขึ้นไม่ดีหรือว่ามันไม่แน่นมันจะไป ขูดกับตัว ปรับตรงนี้นะครับแล้วมันจะทำให้ ตัวปรับหลุดได้นะครับดูด้านข้าง เริ่มจากก้นเลย เอียงๆหน่อยโอเค ผมเปิดไฟช่วยให้ดูรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะ ลองดูแล้วกันนะครับว่า มันโอเคไหม สำหรับผู้ซื้อนะครับ ปุ่มเปิดตัวหนังสือแบ็คตรงรุ่น โอเคครับสภาพภายนอกทั่วไปก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูเรื่องเลนส์เรื่องช่องมองอะไรกันต่อไป ตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะก็ยังไงก็มีกิโลกว่าอยู่แล้วนะครับ โอ้โห แวบเลยฮะ เดี๋ยวผมจะสลับนะครับ ให้ดู อันนี้มองผ่านตัวแว่นนะ เดี๋ยวผมจะปิดแสงข้างบนนิดนึงมันสะท้อนจากไฟเพดานนะครับ ว่ามันชัดเลยนะครับ ถ้าดูอย่างเงี้ยชัดเลยล่ะ แต่เวลาดูผ่านกล้องแล้วมันจะนั่นนิดมันจะแปลกนิดนึง อันนี้ผมเอานี่ออกนะ แจ๋วเลยนะ แสดงว่าเลนส์ตัวนี้ดีอยู่นะ เดี๋ยวดู กระจกดูอะไรนิดนึง ทีนี้ก็มาดูเรื่อง เลนส์นะครับ ว่าเลนส์ดีไหมโอเคไหม ขึ้นชัตเตอร์ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาออก ต่อไปก็ทดสอบระบบแฟลชนะครับก็เสียบสายเข้าไป แล้วก็ รอไฟสีส้มขึ้นนะ ลองดูไฟขึ้นไหม ผมเบือนหน้าออกไปข้างนอกหน่อย ขึ้นนะครับ ตัวหน้ากล้องมันก็จะตัดไปหน่อยดูมือ รอไฟส้มขึ้นก่อน โอเคขึ้นแล้วก็กด ครับผม Mamiya RZ67 นะครับ Professional ก็เวลาที่เราจะเอาเลนส์ขึ้นเราก็เขี่ยตรงปุ่มนี้นะครับผมจะเป็นปุ่มเหมือนหนามเตย ไม่ใช่ดิเหมือนฟันเป็นฟันอะไรสักอย่างนะ เห็นไหม
ไม่ มันเป็นกระตุกเพราะ Discord ไม่ใช่กระตุกเพราะอะไร
โอเคเป็นฟันนะครับแล้วก็ขยับเลื่อนนิดนึงมันก็จะเด้งขึ้นมา เวลากดเนี่ย กดแค่นี้มันไม่ล็อกนะครับ กดแค่นั้นไม่ล็อกก็ใช้แรงกดนิดนึงให้มันดังก๊อกมันก็จะล็อกเองนะครับ เอาใหม่นะครับผมกดล็อกใหม่ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ดีดขึ้น
เออ B2 B2 B main 1
แล้วก็ เวลาล็อกก็กดไป
โอ้เต้
แบบนี้นะครับ
ไม่ไม่ไม่มันเป็น
โอเคครับ
มันไม่มันเป็นเพราะ
ลองดูตัวนี้นิดนึงเป็นไงบ้าง ตัวนี้มองไว้ที่หัวเราสามารถเปลี่ยนกะโหลกคอนแทคอะไรพวกนี้โอเคนะครับ ใสอยู่ เพิ่มเติมเวลาเอากะโหลกออกนิดนึงนะครับ ตรงเนี้ย คือลูกศร คล้ายๆตัว L นะเขาบอกให้กดเข้าไปแล้วก็เลื่อนมาทางนี้ ส่วนตัวนี้ก็กดเข้าไปแล้วก็เลื่อนขึ้นมาทางนี้นะครับแล้วก็กดลักษณะกดก็จะเห็น ตัวปุ่มเห็นไหมกดแล้ว ก็กดเข้าด้านข้าง ในตัวกล้อง แล้วก็บีบออกมาก็จะได้ ฝาออกมาแบบนี้นะครับ ส่วนเวลาใส่ใช่ไหมเราออกมาแล้วเราก็ใส่ ก็เหมือนกันบางทีก็กดตับไปได้เหมือนกันแต่ว่าอย่าเลยเดี๋ยวกลัวล็อกจะคลาย ผมก็จะใช้วิธี กดเหมือนเดิมกดเข้าก่อนแล้วก็กดเข้าไปด้านข้าง แล้วก็กดตัวนี้ลงมา ก็จะทำแป๊กล็อก โอเคครับ ทีนี้เราก็มาดูเรื่องเลนส์นะครับเลนส์ที่มากับตัว Mamiya RZ67 Professional นะครับก็จะมีมาทั้งหมด3ตัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ สภาพดีนะครับมีฟิลเตอร์มีฝาพร้อมให้นะครับ โอเคนะครับ ตัวหนังสือโอเค คมชัดดีนะครับ ตัวเลนส์ก็ ส่องกับไฟสว่างๆให้ดู ดูด้วยตาก็ ถือว่าใสนะครับตัวนี้ อีกตัวนึงนะครับ ตัวหนังสือก็คมชัดเหมือนกันนะครับ เอาตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้ไม่มีฝาหน้ามาให้นะครับก็ฟิลเตอร์ก็ไม่มีตัวเนี้ยเห็นรอยอะไรไหม ตรงนี้เป็นรอย น้ำยาล้างเลนส์นะครับคือรีบล้างรีบเก็บนะครับ เรียบร้อยครับพอดีติดธุระรีบไปหน่อยนะครับก็จะเห็นเป็นดวงเห็นไหม ชัดเจนนะ แต่เวลาถ่ายไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ เลนส์หลังนี่ คลิปนะครับ โอเคเดี๋ยวลอง ใส่ เลนส์ตัวนี้หน่อยแล้วกัน นี่นะครับ เลนส์ที่มีคราบ ตัวนี้นะครับมาดูกันว่ามีผลอะไรไหมนะครับ แทบไม่มีผลอะไรเลยนะครับเดี๋ยวผม เอาฝาออกนิดฝารองออก แล้ว เอา ฟิลเตอร์ลงนะครับ ไม่มีผลนะครับ หรืออาจจะมีผลก็ได้แต่อาจจะน้อยมากเลยนะครับ เปลี่ยนอีกตัวนะครับ ตัวนี้ตัวที่ ไม่มีรอยอะไรนะ คอนแทคเงาเว็บเลย ลืมปรับชัดเดี๋ยวขอปรับชัดแป๊บ โอเคนี่เลนอีกตัวนะครับ ชัดครับเอาฟิลเตอร์ลงนะครับ โอเคครับใช้ได้ครับเคลียร์ ครับผมก็ จบกันไปอีกตัวนึงนะครับตัวนี้ก็ เดี๋ยวก็จะไปตั้งราคาขายแล้วนะครับก็จะมีเลนส์3ตัวนี่แหละนะครับ ที่ถือว่า สวยแล้วก็ใช้งานได้ปุ่มเปิมอะไรครบ ตัวหนังสือคม สวยเลยครับตัวนี้ ก็ ถ้า FC อยากให้ลงอะไรเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องประเภทไหนอะไรพวกนี้ แต่ผมต้องมีด้วยนะผมถึงเอามาให้ดูได้นะครับผมก็จะเอามา แสดงให้ดูนะครับว่าตัวไหนมัน มีไหมสภาพแบบไหนราคาเท่าไหร่อะไรนะครับผมก็จะเอาลงมาขายต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เซ็นทรัลกล้องฟิล์มไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ